อัปเดตนี้ของ Anime Crusader ชวนคิดถึงจริงๆครับสำหรับใครที่พลาดเนี่ย ขออยากให้ดูคลิปนี้จริงๆครับ กับการอัปเดตใหม่ของ Anime Crusader ที่คนเล่นพุ่งสูงถึง 25,000 คน Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก AFK 24 ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง znooze ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Crusader กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าอัปเดตนี้โหดจริงๆทุกคน คือการอัปเดตครั้งนี้ของ Anime Crusader เนี่ยเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับ Halloween Event ครับ ซึ่งจะมีด่านใหม่เข้ามา ถ้าทุกคนนึกไม่ออกใครที่เคยเล่น Anime Adventure มันคือช่วงที่ Anime Adventure ปิดไปเลยครับ เกี่ยวกับ Halloween Event คือมันแบบเป๊ะๆเลยเว้ยทุกคน แบบชวนเพื่อนเล่นกันแล้วก็หาเนี่ยมาสุ่มเนาะแล้วก็จะมีตัวลับอย่างอลูคาร์ดมันคือแบบช่วงที่เราคิดถึงเลยเว้ยแล้วมันปิดไปพอดีครับนี่เป็นตัวละครลับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวนี้เลยเห็นไหมคุรุมิครับโอ้โหแล้วโมเดลเขาเนี่ยขั้นเทพเลยนะผมบอกให้ใครที่ยังไม่ได้แวะเวียนเข้ามาเนี่ยสมควรควรค่าแก่การแวะเข้ามาอย่างมาก เพราะโมเดลแต่ละตัวสวยแล้วก็มีความเป็นของตัวเองมากๆ เดี๋ยวผมเอาให้ดูเหมือนที่ผมชอบมากคือบรูคนี่คือน่ารักมากครับทุกคน มีความเป็นแบบ art toy แล้วก็ดูกีตาร์ดูมือบรูคอะไรอย่างงี้ดิ น่ารักสุดๆไปเลยโมเดลนี่คือแบบผมไม่รู้ว่าจะยังไงนะ คือทุกตัวของ patch นี้เนี่ย โอ้โหมันคิดถึงมาเลยครับ มัน AA ชัดๆ แต่ว่ามันคือ AA ที่อาจจะไม่ได้มี unit เหมือน AA ทุกคนดูดิ แล้วผมขอชื่นชมเลยนะสำหรับคนปั้นโมเดลเกมนี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะเป็นคนไทยหรืออะไรหรือเปล่า แต่ผมเคยแบบว่าเหมือนมีคุณ S อะไรนี่แหละผมจำไม่ได้แล้ว แต่คือเป็นหนึ่งใน modeler ที่แบบแวะเวียนมาคอมเมนต์อยู่บ่อยๆนะครับ ถ้าเป็นหนึ่งใน คุณที่บ้านเนี่ยผม ชื่นชมเลยคือสวยมากคือมันสวยมากๆทุกคนแบบในอัปเดตนี้นะแต่ละตัวสวยมากแล้วก็อย่างที่บอกไปครับคุรุมิน่ารักมากใน patch นี้นะคือมันครบครันจริงๆครับคือใครที่คิดถึง AA แล้วแบบรู้สึกว่าช่วงนั้นกำลังสนุกกับ AA ผมแนะนำให้กลับมาเล่น patch นี้จริงๆเว้ยคือ patch นี้เนี่ยมันมีด่าน Halloween ที่เหมือนของ Anime Adventure เลยแล้วก็มี unit ที่หลายๆตัวแบบมีแบบของดีอ่ะเอาง่ายๆของดีก็คือ waifu นะนี่ waifu อีกตัวหนึ่งครับจะเป็นน้องริอัสกามอรี่แล้วอย่างที่บอกไปโมเดลสวยมากทุกคนดูดิเนี่ย3ตัวสวยหมดเลยนะผมแบบมองข้ามอาลูคาไปเลยอาลูคามันเป็นระดับ Crusader เนาะก็คล้ายๆกับ Vanguard นะยุคนี้ก็มีคนเอาชื่อนี้ไปใช้เยอะก็คือแบบใช้ชื่อเกมเป็นระดับสูงสุดเนาะไม่ใช่ Secret Mystic อย่างเดียวแล้วแต่นี่ดินี่คุรุมิก็สวยมากครับดูดิปั้นแบบเนียนกริบเลยอ่ะโอ้โหผมแบบชื่นชอบมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะขายในแผ่นนี้เลยก็คือเรื่องของเอฟเฟกต์ครับสำหรับคนที่เข้ามาเล่นแล้วแต่อาจจะไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์ดูนะหรือว่าอาจจะไม่ได้เปิดเสียงเอฟเฟกต์อะไรซะด้วยซ้ำอ่ะบางคนอาจจะเล่นเกมแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยคลิปในวันนี้ผมอยากจะพาไปดูครับว่าเอฟเฟกต์ของ patch นี้เนี่ยสุดยอดมากสุดยอดทั้งเสียงแล้วก็สุดยอดทั้ง แอนิเมชันสุดยอดทั้งเรื่องของโมเดล ครบเลยครับสำหรับ patch นี้เดี๋ยวผมไปลองลง Halloween Event ให้ดูกันเลยดีกว่าตอนนี้ผมได้มา2ตัวแล้วก็คือเรียวมะเรียวมะจากวันพีซนะแล้วก็บรูค คือที่ผมชอบมากๆคือบรูคครับผมอยากจะให้เพื่อนๆฟังเสียง เอฟเฟกต์ของบรูคมากๆเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะครับ เอเลยทุกคน โคตรคิดถึงอ่ะแล้วผมก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ผมติดเกมนี้ไปเลยเว้ยเดี๋ยวผมเอาให้ดูทุกคนฟังนะ เป็นไง ยูฮูเป็นไง นี่ปุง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  เชี่ยคือแบบตอนแรกผมเห็นผมแบบผมชอบเลยอ่ะ คุณดูดิ นี่แล้วเหมือน AA เลยทุกอย่างครับเป็นการเลือก buff การ์ด debuff การ์ดอะไรต่างๆนานาคือครบเลยทุกคน นี่ เป็นเสียงกีตาร์แบบในอนิเมะเลยแล้วผมไม่รู้ว่าเขาไปหยิบมาจากไหนอะไรนะแต่มันคือมันไม่ได้เหมือนไปตัดจากอนิเมะมานะเป็นเหมือน sound แบบ sound ใสๆที่ตัดเสียงพื้นหลังออกไปแล้วอะ แล้วผมจะอัพขั้นต่อไปให้ดูเปลี่ยนท่าดูผมจะเปลี่ยนท่า เฮ้ยแล้วผมลงไปวิดพื้นเฉยเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่คุณดูท่าอีกท่าหนึ่ง นี่แล้วเขามีพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยผมจะบอกให้ นี่ท่าต่อไปครับ อันนี้ยังผมของบุ๊กผมยังไม่อีโวทุกคนเพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นเยอะขนาดนั้นแต่ว่าคือมัน เนี่ย อ่ะให้ดูเองแล้วกันผมพูดเยอะไปก็ไม่ได้เลย เนี่ย โอ้โหแล้วขึ้นมาบังพอดี อะไรครับเนี่ย โคตรเท่ผมบอกเลยซาวแล้วคือความเจ๋งก็คือเขาจะมีประมาณแบบ 3-4 เสียงเอฟเฟกต์บุ๊กก็จะหายไปแล้วเห็นไหมแต่ถ้าคุณวางใหม่ เสียงของบุ๊กเขาก็จะกลับมานะครับ เนี่ย แล้วเป็น patch ที่เล่นเพลินมากๆสนุกมากทุกคน คือแบบโคตรเทพอ่ะ มันคือ AA ที่มี auto upgrade แล้วก็ โมเดลอะไรเงี้ยถูกใจใช่เลยเรียกได้ว่าทุกตรงเลย อ่ะเราไปดูตัวละครตัวต่อไปกันดีกว่าคืออย่างเรียวมะเนาะในเรื่องเรียวมะเขาก็จะไม่ค่อยพูดนะครับมันเลยจะไม่ได้มี sound แบบพูดอะไรเยอะแยะนะโอ้ผมกดผิดเอง กดเข้าไปดูไม่ได้ อ่ะ นี่ ระดับ Crusader เลยนะผมสุ่มได้ระดับ Crusader เลยโชคดีครับ นี่เข้ามาฟันเป็นไง โอ้โห เท่สุดๆอัพขั้นต่อไปเลย นี่เปลี่ยนท่าละ โอ้โห โอ้โหมันพุ่งไปไกลจัด โอ้โหแล้วพี่เขาพุ่งผ่านไปไกลจัด นี่เป็นเหมือน EI ครับ อันนี้ก็ขึ้นมาจังผมจะให้คนดูนี่ก็ขึ้นมาจัง นี่ไง สุดโหดปะแล้วสวยตรงที่ว่าผมไม่ได้เอาตัวตีบินมานะเอามาดูให้ดูให้เพื่อนๆดู skill กันอย่างเดียวนะครับ นี่เราดู นี่เอฟเฟกก็ไม่ได้เยอะด้วยนะมันไม่ใช่เอฟเฟกใหญ่อะมันคือเอฟเฟกแบบที่ผมชอบเลยเว้ยผมเลยแบบอวยมากแผ่นนี้คือ เอฟเฟกมันไม่ใหญ่ครับ นี่ เห็นปะเป็นเอฟเฟกแบบเล็กๆเหมือนแบบทำเอาคิดถึง AA เลย AA มันจะเอฟเฟกประมาณนี้เลยคือมันจะไม่ได้ แบบ ฟาดทีแบบทั้ง map อะไรเงี้ยแต่มันจะเป็นจุดๆเล็กๆเห็นปะ โอ้โห นี่ดูท่าต่อไปครับอันนี้ท่าสุดท้ายละท่านี้ต้อง EVO ก่อนนะแต่ผมว่ามันไม่เก่งเท่ากับท่าหลังๆด้วยซ้ำแต่เรียวมะเขาจะไม่พูดนะครับเขาจะไม่เหมือนบรูค นี่มาเป็นเรียกวิญญาณครับฟุบ แล้วก็พุ่งไปหา เชี่ยเท่มากทุกคน แต่ที่ผมว้าวที่สุดก็คือผมยังเก็บไม่ครบไง ยังไม่ได้คุรุมิ ยังไม่ได้ลูคาสแล้วก็ยังไม่ได้รีอัสนะครับ ยังสุ่มไม่ได้นะ แต่คือแค่บุ๊กอะผมก็แบบ ชอบแล้วอะ ผมรู้สึกว่าผมคาดหวังกับแบบนี้แหละ อะไรที่จะเป็นอนิเมะอะไรเท่ๆอย่างเงี้ย คือ สุดท้ายคือผมก็มาแบบคิดถึง AA เว้ย พอคิดถึง AA มาเจอแบบนี้ก็คือ ใช่เลย ทุกคน แม่งคือใช่เลย อันนี้นะ ยังไง โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับล็อบบี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ได้จะมาเล่นจนจบให้ดูนะ ซึ่งมันเจ๋งตรงที่ว่ามันมีระบบ find match นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเล่น Halloween กับคนอื่นได้ โดยการที่ลง Halloween Event แล้วกด find match ไม่ได้กด Play Here นะ ก็คือแบบไม่ได้กดเล่นเลย แต่เป็นการกดหาห้องแทนนะครับ ระบบก็จะคล้ายๆกับ Anime Adventure ทุกอย่างเลย มันเลยกลายเป็นว่าผมนั่งเล่นอยู่กับเพื่อนนะ กลายเป็นว่าคิดถึงเฉยเลยเว้ยทุกคนคิดถึง Anime Adventure เลย คือมันใช่เลย แล้วพอเนี่ยคุณได้แต้มมาไหมเหมือนผมได้มา 30,000 ใช่ไหมครับ ผมก็เอามาแลกของอะไรต่างๆนานา หรือมีโอกาสที่จะ drop 2ตัวละ2ตัว secret ตัวนี้ด้วย อัปเดตนี้เนี่ยผมให้ W เลยนะ คือ W ในหลาย ๆ อย่างมาก ๆ ก็คืออ่ะความคิดถึงครับ ความคิดถึงของ Anime Adventure 2 ก็คือ unit ที่คุณภาพเลยสำหรับผมคือโมเดลคุณภาพหมดเลยครับ ลองดูก็ได้ 2 ตัวนี้นะ เนี่ยมันเหมือนไม่รู้ว่าเขาไปเกามาจากไหน หรือว่าแบบเป็นทีมงานเดิมปั้นหรือเปล่า แต่ผมบอกเลยนะว่าสวยมากนะครับผม แล้วก็นี่บรูคคือ เป๊ะมากทุกอย่าง แล้วก็มีความเป็น 3D อะไรหมดเลยทุกคนเรียกได้ว่า patch นี้เหมือนผมรู้สึกว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลย ไม่รู้ว่าใครเป็นคนปั้นพวกโมเดล patch นี้นะ คือเรียกได้ว่าชอบส่วนตัวมากๆมันอาจจะแบบเขาปั้นมานานแล้วก็ได้แต่ฝีมือเขาเพิ่มขึ้นหรือเปล่าหรือไม่รู้คืออะไรเหมือนถูกจริตขึ้นมาเฉยเลย สนุกด้วยเล่นสนุกด้วย แล้วก็จริงๆจะมีในส่วนของ ม็อบอีกที่ผมยังไม่ได้เล่นที่ทำคลิปไปเนาะ เป็น Limited Event เหมือนกันครับ เป็นตัวละครจากซีรีส์ของม็อบทั้งหมดเลย ที่สามารถที่จะสุ่มผ่าน summon ตรงนี้ได้ Psycho Banner 99 นะ Halloween จะสุ่มตรงนี้ เดี๋ยวผมลองสุ่มให้ทุกคนดูแล้วกันเพื่อจะได้ริอัสนะแต่ผมแค่จะบอกว่าไอ้2ตัวแรกเนี่ยผมโชคดีนะ เพื่อนๆเขาไม่ได้โชคดีเหมือนผมนะครับหมายถึงเพื่อนๆที่เล่นด้วยเขาก็สุ่มแบบสุ่มจนหมด 50,000 อ่ะไม่ได้ mythic อะไรเลย ก็คือเขาไปการันตีอะครับ ของผมเนี่ยได้มา2ตัวตั้งแต่แรกเลย แต่ตอนนี้ก็คือ ผมเหลือตัวเดียวแล้วในตู้นะครับ เป็นรีอัสแต่อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Crusader ของนี่ครับอารูคาตัวข้างหลัง เฮ้ย ผมน่าจะอธิบายผิดไป ในด่านน่าจะเนี่ยได้เรียวมะมาอีกตัวแล้ว ในด่านน่าจะเป็นคุรุมิตัวเดียวของอารูคาต้องมาสุ่มในตู้เอานะครับ อยากได้มากตอนนี้ก็คือต้องฟาร์มแบบฟาร์มระเบิดเลยเพื่อแบบมาสุ่มการันตีอะเนาะประมาณนี้เลยครับสำหรับอีเวนต์ Halloween ก็ เรียกได้ว่าใครคิดถึง AA ก็ลองแวะเวียนมันกันมาเล่นได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเพื่อนๆสามารถแสดงความคิดเห็นกันข้างล่างได้เลยนะครับ วันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย